สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีพระสถูปแก้วนะคะ จะมารีวิวให้กับหลายท่านได้นะคะ ชมนะคะว่าเป็นรูปลักษณ์ตัวไหน นะคะ ก็สำหรับพระสถูปแก้วนะคะ อันนี้จะเป็น1องค์จะได้มาเป็น2กล่องนะคะ ใส่ packing เป็นจำนวน2กล่องนะคะ เปิดกล่องเล็กมาก่อนเลยนะคะ นี่เราก็จะได้เห็นเป็นฝาครอบนะคะ ฝาครอบนี่สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เป็นแก้วคริสตัลนะคะ ก็ถ้าดูจากรูปลักษณ์จากฝาครอบด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะก็เปรียบเสมือนเป็นตัวฉัตรนะคะ ซึ่งมีศิลปะและกลิ่นอายในสมัยแบบดั้งเดิมของเขาเลยนะคะ ตรงนี้ก็เปรียบเหมือนเป็นกระรกนะคะ หรือว่าเป็นเหมือนลักษณะเป็นคล้ายๆกับน้ำเต้า นะคะ ตรงนี้เป็นอัญมณีนะคะ เจรไนนะคะ เป็นเหลี่ยมนะคะ กระรกก็คือเหมือนเป็นน้ำเต้าหรือว่าหม้อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ รูปทรงจะเป็นเหมือนยอดเจดีย์ที่เราเห็นที่บ้านเรานะคะ นี่จะเป็นฝาครอบนะคะ งานแก้วคริสตัลสวยงามมากเลยนะคะ งานเกรดดีนะคะ ต้องบอกเลยว่างานสำหรับพระสถูปองค์นี้เกรดดีมากๆเลยนะคะ เนื้อแก้วนี่คือแบบหนามากนะคะ โอเคสำหรับนี้เป็นฝาครอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน ที่เป็นตัว body นะคะ นี่ body จะเป็น รูปลักษณ์นี้นี่เองนะคะ ที่หลายท่านอาจจะได้แบบผ่านตานะคะในเพจที่โพสต์ไปนะคะบ้างแล้ว นี่จะเป็นรูปทรงดอกบัวแก้วนะคะ ก็คือ ฐานนะคะ ฐานบัลลังก์ของเขาตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็นดอกบัวนะคะ เป็นเหมือนก้านดอกบัว แล้วก็มีดอกบัวบาน ตรงนี้เป็นโดมที่ใส่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ต้องบอกเลยว่าหนักแล้วก็เนื้อเกรดนะคะ ของภาชนะนี่หนามากนะคะ หนามากๆนะคะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าบรรจุได้มากขนาดไหน เดี๋ยวเราจะจำลองนำอัญมณีมาใส่ลงไปในนี้นะคะ สักครู่ นี่เลยค่ะ นี่เป็นอัญมณีนะคะ อัญมณีแก้วคริสตัลนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาจำลองนะคะ เสมือนว่าหากเป็น ธาตุพระธาตุนะคะ เราจะสามารถบรรจุใส่ลงไปได้มากน้อยขนาดไหน นะคะ โอ้ นี่นะคะ ปริมาณในการใส่นะคะ นี่เลยค่ะ สามารถนำมาบรรจุนะคะ พระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ พระปัจเจกพุทธเจ้า ธาตุนะคะ ก็ได้มากเลยนะคะ ได้ปริมาณเยอะเลยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ต้องระวังหกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองมาปิดฝาครอบนะคะ คือข้อดีของงานแก้วนะคะ งานที่เป็นแก้วคริสตัลเนี่ย ข้อดีเลยคือเวลาเรานำพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุนะคะ มาบรรจุเนี่ย สิ่งหนึ่งคือเราจะได้เห็นพุทธานุภาพขององค์พระธาตุที่เด่นชัดนะคะ คืองานแก้วเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นแว่นขยายทำให้เราเหมือนมองเห็นนะคะ รัศมีรังสีนะคะของพระธาตุนะคะ ได้แบบเด่นชัดมากๆนะคะ นี่ก็คือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ หลายๆท่านจะนิยมนะคะนำภาชนะแก้วคริสตัลนะคะ มาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็เป็นความสวยงามนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าตอนที่เปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ยตัวนี้ราคาสูงอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็เรามีดีลนะคะ ก็ราคาสำหรับองค์นี้นะคะ เห็นเต็มๆก่อนนะคะ นี่เขายอดนี่สวยมากเลย เจรไนสวยจริงๆราคาจากเดิม 3,500 นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาที่เรามีดีลพิเศษก็อยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ ท่านที่สนใจนะคะ รอบนี้นะคะ ก็มาจำนวนไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็แจ้งมาได้นะคะ ค่ะ ก็สวยงามทรงคุณค่านะคะ นี่ให้เห็นใกล้ๆ นี่ค่ะ น้ำหนักหนักเลยนะคะ หนักมาก สวยงามค่ะ